อ่ะเจอเห็ดสวยงามอีกแล้วครับเจอเห็ดสวยงามเด้อเพื่อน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 ดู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 เห็ดอะไร เกิดอย่างเงี้ยโอ้โหเห็ดนะครับนี่เห็ดเด้อ เห็ดนะครับเห็ดนะครับเนี่ยโอ้ ดูเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับ <coughs> ต้นเพกเนาะ ออกไม่ได้เลย อึ๊บ ดูเพื่อนๆใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่มากเลย เห็ดอะไรเนี่ยพิสดารมากๆเลย โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก เอา ตรงนี้ยังมีอีกนะครับเนี่ยดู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  สวยงามมากเลยครับสวยงามมากเด้อดูดูดูเพื่อนๆโอ้ย ชอบมากเลยสวยงามมากๆเลยครับสวยงามสวยงามสวยงามเด้อ สงสัยกินไม่ได้หรอกครับแต่ ให้ชมว่าสวยงามนะดอกใหญ่มากๆเลย ดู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 เพื่อนๆเอา ให้ดูเลยครับอย่าตาลายเด้อ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ฮะ หาหาอีกนะ ผมว่าหาอีกก่อนหาอีกก่อนเนาะ สวยงาม เป็นเห็ดสวยงามเนาะเพื่อนๆเป็นเห็ดสวยงาม นะ ลองเดินหากันดูนะครับจะมีเห็ดกินได้หรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้เห็ดเท่าไหร่นะครับจำไม่ค่อยได้เนาะ จำไม่ค่อยได้ แล้วเห็ดแต่พื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ พยายามเอาเฉพาะเห็ดที่เรารู้จริงๆแหละไปกินเนาะ เห็ดที่เราไม่แน่ใจเราก็ไม่กล้าเอาเนาะ หาก็ไม่มี เนาะ คลิปนี้คงจะไม่หมานเนาะคลิปนี้เนาะแต่คลิปก่อนๆก็หมานอยู่ คลิปนี้ผมให้ดูเห็ด สวยงามเนาะ ผมมองไกลๆผมมองเห็นเนาะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูเห็ดสวยงาม แต่เห็ดที่กินได้ ยังไม่เห็นเลยครับ คลิปนี้เด้อเฉพาะคลิปนี้แหละที่ยังไม่เห็นเห็ดที่กินได้เนาะ แต่คลิปก่อนๆก็เห็นเนาะ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ ก็เดิน ลงชมป่าไปด้วยกันนี่แหละเนาะ หากันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ไม่ใช่เห็ดกินได้เลยเนี่ย ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ยกินไม่ได้เหมือนกันเห็ดอันเนี้ยกินไม่ได้กินไม่ได้ โอ้มาด้านนี้ก็เห็นอีกครับเนี่ยดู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  สวยงามเลยครับสวยงามเด้อ เอาเป็นเห็ดสวยงามแหละครับเพื่อนๆเห็ดสวยงามเด้อ เอา ลองเดินหาดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าชมไม้ชมป่าไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆความสวยงามไปด้วยกันนี่แหละ ตามจริงเห็ดไม่เกิดอยู่ลึกนะครับไม่ใช่ป่าลึกเด้อ เกิดอยู่ชายป่านี่แหละเห็ดเห็ดส่วนมากเนาะ จะเกิดอยู่ชายป่านี่แหละ เอาหาไปดูกันอ้าวจริงๆด้วยครับเนี่ย ได้แล้วเห็ดละโงกสองดอกเลยครับเนี่ยนะหมาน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 ครับหมานหมานแล้วเห็ดละโงกเหลืองนะครับเนี่ย สองดอกสองดอก โอ้ยเขาถูกฝนได้ดอกเดียว สุดท้ายได้ดอกเดียวนะครับเอาหา จะมีไข่ไหมเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ยเพื่อนๆสวยงามอีกแล้วเนี่ย โอ้กินไม่ได้หรอกแต่มันสวยงามเนาะดูดูดูเพื่อนๆมีหลากหลายชนิดนะครับ อ่ะได้กี่นาทีแล้วเนาะ โอ้ยาวไปนะครับเพื่อนๆขออภัยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ